วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่หมู่บ้านรังสีวิลเลจค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะก็จะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากเลย มีเพียงแค่ สิบแปด หลังเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำเลก็ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ใกล้อ่างมาบประชัน แล้วก็ใกล้ Wonder Space ค่ะ ซึ่งเป็นลานกีฬาสำหรับเด็กๆ ครอบครัวก็จะพาเด็กๆ ไปเล่นลานสเก็ต ลานฟุตบอล ก็เป็นที่ที่ครอบครัวพาเด็กๆไปเล่นได้เลยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมี type บ้านทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ ซึ่ง type แรกนะคะก็คือต้นรัก จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อยสิบห้า ตารางเมตร พื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสาม ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาทค่ะ ส่วน type ต่อไปจะเป็น type วดีนะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอย สามร้อยห้า ตารางเมตรนะคะ พื้นที่เริ่มต้นก็ หกสิบสี่จุดสาม ตารางวาเช่นกันค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ ล้านบาทค่ะ แล้วก็ type สุดท้ายนะคะ Exclusive ค่ะ Exclusive ตัวนี้นะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ พื้นที่เริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ซาร่าจะมาพามาดู type วดีนะคะ ซึ่งเป็น type สามร้อยห้า ตารางเมตร ก็จะเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ เราจะมาเริ่มจากลานจอดรถก่อนนะคะ ซึ่งลานจอดรถที่นี่นะคะ จะจอดได้ทั้งหมด สอง คันค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นในส่วนของหน้าบ้าน ซึ่งตรงนี้ก็จะมี digital door lock ของ Hafele ก็จะเข้าทางนี้ได้เลย แต่วันนี้ซาร่าอยากจะพาไปดูสระว่ายน้ำก่อนนะคะ ซึ่งทางนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเอ่อที่นั่ง outdoor ค่ะ สามารถมานั่งทานข้าวมานั่งเล่นกับครอบครัวได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำแบบคลอรีนนะคะ ซึ่งเป็นขนาดกำลังดีเลย แล้วก็ เข้ามาตรงนี้ ก็จะมีเซตบาร์บีคิวให้ ซึ่งเหมาะกับพาครอบครัวมานั่งเล่นข้างสระแล้วก็มาทานข้าวตรงโต๊ะทานข้าวตรงนี้ได้เลยนะคะ เรามาเข้าบ้านกันทางนี้ค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะมาเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ ซึ่งห้องนั่งเล่นก็เป็นขนาดกำลังดีเลยค่ะ แล้วเขาก็มีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างลงตัวจะออกโทนขาวๆสว่างๆ ตัดกับตรงทีวีตรงนี้จะเป็นลักษณะกำแพงที่สีมืดๆ ซึ่งเป็นการ contrast ที่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ถัดจากตรงนี้อย่างที่ว่าก็คือ connecting กันกับโต๊ะทานข้าวนะคะ โต๊ะทานข้าวตรงนี้ก็เป็นขนาด หก ที่นั่งค่ะ ซึ่งก็เป็นขนาดกำลังดีเลย โต๊ะโต๊ะทานข้าวแบบหินอ่อนด้วยค่ะ แล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของครัวยุโรป ซึ่งตรงนี้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นของฮาเฟเล่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่เตาแม่เหล็กไฟฟ้า ฮูดดูดควัน ตัวซิงค์ แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่น พวกตู้เย็นก็จะเป็นของฮาเฟเล่ซะส่วนใหญ่นะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีในส่วนของเครื่องล้างจานค่ะตรงนี้ ซึ่งเป็นเครื่องล้างจานแบบอัตโนมัติไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลย ก็เป็นของฮาเฟเล่เช่นกันค่ะ ถัดมานะคะตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะทำเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นอีกจุดหนึ่ง แต่จริงๆแล้วซาร่าว่าตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ อาจจะเป็นห้องซักล้างก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบ ห้องทำงาน หรือว่าครัวไทยก็ได้ค่ะ เพราะตรงนี้เรามีครัวยุโรปแล้ว แล้วก็ถัดมานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ซึ่งเข้าได้สองทาง แต่ว่าเรามาทางนี้ก่อน นี่ โอ้ก็เป็นห้องน้ำแบบจัดเต็มเลย ก็คือมี shower box มาให้พร้อม rain shower นะคะ มีโถสุขภัณฑ์ urinal ของผู้ชาย แล้วก็โถสุขภัณฑ์ตรงนี้ แล้วก็ซิงค์ล้างมือค่ะ หืมเขาจัดสวยมากเลยนะ เป็นสไตล์แบบหินอ่อน แล้วก็ตัดกับพวกประตูที่เป็นลายไม้ ซึ่งดูสวยงามมากเลย มาจะออกทางนี้ดีกว่า <laughs> ทีนี้เราก็จะขึ้นไปในโซนของชั้นสอง ก่อนที่จะขึ้นไปคืออยากจะพูดถึงตู้โชว์นี้ ตู้โชว์นี้ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ คือเป็น display สามารถวางพวก decorative items ได้เลย ก็สวยงามมาก ชอบมากเลยตู้นี้ ตัดด้วยขอบทอง ชอบ <laughs> มาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดแบบไม้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ตรงบันได <laughs> บันไดมี chandelier ให้ด้วยค่ะ <laughs> สวยงามมาก ในส่วนของชั้นสองนะคะ เราจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ แล้วทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัว แล้วมีห้องทำงานด้วยค่ะ คือดีมากเลย ไปดูห้องทำงานก่อนทางนี้ค่ะ Oh my goodness ห้องทำงานที่นี่สวยจังเลย ห้องทำงานก็ขนาดกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือห้องนี้จะอยู่ฝั่งทางหน้าบ้าน ก็มีระเบียงให้อีกต่างหาก ซึ่งก็ค่อนข้าง น่าทำงานมากเลยห้องนี้ เขาก็ตกแต่งแบบว่าสไตล์แบบโทนมืดๆหน่อย ก็คือเป็นตู้สีดำด้านหลัง ซึ่งก็ค่อนข้างดูดีเลยค่ะ ดูหรูเลยทีเดียว อ่ะ ทีนี้ก็ไปดูในส่วนของ ห้องนอนกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ ซึ่งห้อง master bedroom มีระเบียงให้ด้วย ระเบียงก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ก็หันไปทางหน้าบ้าน ก็ดูดีเลยค่ะ แล้วก็เตียงนะคะก็จะเป็นขนาด king size มาให้ ก็ที่นี่ก็จะมีการ built in มาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะหลังนี้ก็เป็นหลัง show house นะคะ หลัง show house เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สิบหกจุดสาม ล้านบาท ถ้าเกิดชอบการตกแต่งแบบนี้เลยก็ราคานี้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมาจากทางนี้ก็จะเป็น closet ค่ะ จะเป็นในส่วนของ การแต่งตัวแล้วค่ะ เป็น โซนการแต่งตัวแล้วก็ ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำทั่วไปเลยค่ะ มี rain shower โถสุขภัณฑ์แล้วก็ซิงค์ล้างมือ ตรงนี้นะคะ น่าจะสามารถใส่ bathtub ได้ เพราะว่าตรง ตรงในส่วนของ shower box ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เขามีท่อวางไว้สำหรับตัว bathtub ให้แล้วค่ะ เราไปดูห้องนอนที่สองกัน ห้องนอนที่สองก็ทางนี้เลยค่ะ เข้ามาก็จะเป็นการตกแต่งที่คล้ายๆกันเลยนะคะ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ก็ยังจะมีตรงนี้ในส่วนของเป็นที่วางทีวีให้นะคะ เขาก็จะมีการ built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว เตียงก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของ headboard ที่เป็นเหมือนเป็นบุ หนังมาเขาเรียกว่าผ้ากำมะหยี่ เป็นบุผ้ากำมะหยี่มา ซึ่งก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตรงปลายเตียง จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้า connecting กันกับ ตัวโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ซึ่งก็มีครบเลยห้องนอนนี้ขนาดกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำทางนี้ก็เป็นขนาดทั่วไปเลย ก็มี shower box rain shower แล้วก็โถสุขภัณฑ์แล้วก็ซิงค์ล้างมือค่ะ ไปถึงห้องนอนสุดท้ายกันไป ทางนี้เลย ก็เป็นขนาดคล้ายๆกันกับห้องนอนที่แล้วนะคะ ก็ฟังก์ชันการใช้งานก็จะคล้ายกัน ก็จะมีปลายเตียงก็จะมีที่วางทีวี มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วจะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตมาให้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งห้องน้ำในตัวก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกันเลย ห้องน้ำฟังก์ชันเดียวกัน เหมือนกันเป็น shower box แล้วก็เป็นซิงค์ล้างมือแบบหินอ่อน แล้วก็ห้องน้ำที่นี่ก็จะตกแต่งเป็นลายหินอ่อน ทุกห้องน้ำเลย ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ดูกันครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปสรุปข้างล่างกันไป อ่าเราก็ดูกันครบหมดแล้วนะคะอ่าซาร่ายังไม่ได้เกริ่นเลยว่าบ้านที่นี่จริงๆแล้วนะคะเขามีระบบ ventilation ก็คือระบบระบายอากาศนะคะ ซึ่งสามารถระบายอากาศร้อนออกไปข้างนอก ซึ่งก็จะลดความชื้นได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับเมืองไทยที่มีอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเกริ่นก็คือเราสามารถมีตัวเลือกที่จะเอาโซลาร์เซลล์มาติดได้ด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมี option นั้นให้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็บ้านที่นี่เหมาะกับใครนะคะ ก็จะบอกเลยว่าเหมาะกับครอบครัวมากๆเลย เพราะด้วย location เขานะคะแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานในบ้าน ก็ค่อนข้างเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้วย location เขาที่ใกล้มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดก็ค่อนข้างเดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ อ่าก็เราก็ได้เกริ่นกันไปครบหมดแล้วนะคะ ก็ยังไงก็จะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือน episode ใหม่ๆด้วยค่ะ ยังไงก็เจอกัน episode หน้าค่ะ bye.